อ่ะแล้วตาม
อ้าว
ครับ นั่งพื้นได้ไหม
สักพัก
เอาเก้าอี้ก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้
เนี่ยตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ ตัวนั้นแหละ
ได้ได้ได้
เชิญเชิญ้
โอ ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
73ค่ะ
73 73ก็ไป แต่มามันจะย่าง90แล้ว89จะย่าง90แล้ว
ก็เดี๋ยวยังวันนี้ว่าจะ หลังจากมากราบพ่อท่านคุยกันจะพาขึ้นไปข้างบน
เอาเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีกำลัง
ก็
จะหมดกำลังซะก่อน <laughs> มีทำได้เท่าไหร่ก็ช่วยกันทำ อยากจะทำเท่าไหร่ก็ทำ
จริงๆก็ ก็คิดว่าห้าภาพเนี่ยน่าจะมาทำให้มันเป็นแบบ รูปเดียวกัน
ก็แล้วแต่
ให้เป็นดนตรีมัน ที่ว่า อะไรสันติภาพ
ราดอนภาพ
อิสระภาพพลาดรภาพ บูรณะสมรรถภาพ
สมรรถภาพ
แล้วก็เนี่ยครบ
อิสรภาพบูรณภาพสันติภาพสมรรถภาพบูรณภาพ
เพราะมันเป็นอะไรนะครับที่พอท่านหมายก็ว่าตรงนี้ ความสุดยอด
ฝรั่งเศสเขามีอะไร ความเสมอภาพ ปราดรภาพสันติภาพ
สามอย่าง
ก็มี3อย่าง เราเห็นว่าโอ้ยของเขา3อย่างมันไม่เต็มเต็มมันยังไม่ครบสมบูรณ์หรอก แค่เสมอภาค สันติภาพปราดรภาพแค่นั้น นะเรามีอิสระเสรีภาพ เขาไม่คิดถึงอ่ะ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเขาเทวนิยมอย่าง อิสระ อิสรภาพ แล้วก็ ปราดรภาพ ปราดรภาพเขาก็มี ปราดรภาพสันติภาพสันติภาพเขาก็มี แต่เขาเสมอภาค ก็ต้องมีสมรรถภาพบูรณภาพ จริงๆและความเสมอหรือเท่ากันทุกอย่างแม้แต่ปรมาณูสองตัวมันก็ไม่มีอะไรเท่ากันแต่อะไรที่เกิดสองอย่างขึ้นมาแล้ว ถ้ามันไม่ต่างกันมันก็เป็นอย่างเดียวกันเอง พอมันเกิดสองอย่างกันมันก็ต้องต่างกัน
มันต้องมีความต่าง
ถ้าไม่ ต่างกันมันจะไม่เกินสองได้ไงมันก็ต้องหนึ่งนะนี่ เห็นไหม ที่ไม่พูดเป็นวาทะเป็นคำพูดซึ่งสัจจะมันไม่มีเป็นไปไม่ได้ สัจจะเป็นไปไม่ได้ สัจจะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่ามีหนึ่งเดียวอยู่คือ ศูนย์ ศูนย์ถาวรศูนย์นิรันดร ไม่มีสอง นี่คือนิพพาน กิเลสหมดสิ้นศูนย์เลย ศูนย์แล้วก็หมดตายแล้วก็จิตวิญญาณก็ แยกธาตุเป็นดินน้ำไฟลมเรียกว่าปรินิพพานเป็นปริโยสาร คือสุดท้ายสุดของการทำปรินิพพาน สามารถ แยกธาตุจิตของตนเองวิญญาณของตนเองเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยสูญเลยเลิก ไม่ต้องตายแล้วต้องไปอยู่กับพระเจ้าหรืออะไรเองไม่มีแล้ว ทำเอง ตัวเองทำเองจบเองศูนย์ศูนย์
แต่ให้พ่อท่านอธิบายเรื่องพระราชภาพความหมายเรื่องที่จะร้องก็จะได้ เข้าใจความหมายของ อยากให้พ่อท่านอธิบาย บูรณภาพยังไง
อะไรอะไรกันแน่อธิบายอะไรมั่ง
ความหมายที่พ่อท่าน
ทุกๆภาพเหรอ
ไม่บูรณภาพเนี่ยครับเพราะว่าหมอจะร้องเนี่ยจะได้เข้าใจว่า เจตนาพ่อท่านเพลงนี้คือขนาด
คือมันมีที่สุดและมีการเชื่อมต่อ บูรณภาพนี่มีทั้ง ตัวเชื่อมต่อ relative กับมีทั้ง สุด the end เลย โดยอยู่ในตัว ของ บูรณภาพเนี่ย ทีนี้ในผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย มันต้องมี หนึ่งความจบก็ต้องมีศูนย์ ความเชื่อมต่อก็ยังต้องมี แม้ตัวเองจะสูญแล้วตัวเองก็ต้องเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยังเป็นชีวะชีวิตกับมนุษย์กับโลก จนกว่าเราจะตายกายแตกตาย กายแตกตาย กายสัพเพทาปรัมมรณาหลังจากตายแล้วตัวเองก็สามารถแยกธาตุตัวเองเป็นดินน้ำไฟลมไปได้ ก็จบเลยที่นี้ศูนย์หมดเลยหายเนรันดรไม่มีความเป็นตัวเราอีกแล้ว ตัวตน ของผู้นั้นจิตวิญญาณของผู้นั้น ไม่เหลือหมดชีวะ มีแต่ซากศพแล้วก็เป็นดินน้ำไฟลม จิตวิญญาณไม่ไปเกิดนั่นเกิดนี่ไม่มีไปเลยศูนย์ เพราะเหตุแห่งการเกิดคือกิเลส สิ้นหมดดับสิ้นไป ได้เลย เพราะงั้นผู้ที่บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ ก็สามารถทำให้ตัวเอง ตายแล้วก็สูญไปเลยแยกน้ำไม่ดีน้ำไปลงไปได้หมดเลยนั่นคือเป็นรอบจบของพระอรหันต์ ส่วนพระโพธิสัตว์ก็จะศึกษาไปอีกของคนอื่นของคนอื่นจะมีเหตุปัจจัยไม่เหมือนกัน อรหันต์รู้ของตัวเอง ทำของตนเองจบสิ้นได้ ส่วนโพธิสัตว์นั้น อ๋อเข้าใจว่าเกิดมีเหตุปัจจัยอะไรมีจะได้ช่วยคนอื่นไปได้อีกเยอะแยะ ช่วยได้มากที่สุดก็เป็นพระพุทธเจ้าสูงสุดแล้วไม่มีใครตามทันเลยตอนนี้ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ ไม่มีใครเท่าไม่มีใครเทียบ สูงสุดก็ช่วยคนได้สูงสุด สรุปง่ายๆก็คือคนที่จะช่วยคนได้ สูงสุดไม่มีใครเทียบ ช่วยให้คนที่พ้นทุกข์ แล้วก็รู้แจ้งรู้จริงว่า คือศาสนาพุทธเนี่ยบรรลุอรหันต์แล้วจะอยู่ต่ออีกเป็นยาวนานไปอีก เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ได้ ถ้าจะทน เพราะที่จริง คนเกิดมามันมีทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่แล้วทุกข์เท่านั้นก็ดับไป เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ก็ต้องทุกข์ พระอรหันต์ไม่มีทุกข์แล้วในจิตในปกิณกทุกข์ไม่มีแต่ สรีระขันธ์เนี่ยร่างขันธ์เนี่ย ไม่มีอะไรปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ทุกข์ละ <laughs> ต้องเจ็บต้องป่วย ห้ามไม่ได้มันไม่ได้ ปวดดียังไง พระอรหันต์ก็ติดโควิดได้ <laughs> มันไม่ได้มันห้ามไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น มันต้อง มีทุกข์ร่างกาย ทุกข์จิตหมดแล้วแต่ทุกข์ร่างกาย ถ้ายังมีร่างกายยังมีชีวิตชีวา ทุกข์มันไม่มีมันก็ต้องมีเรียกว่าทุกข์อีก6อย่าง ส่วนทุกข์ปกิณกะอีก14อย่าง เป็นอรหันต์ไม่มีแต่คนที่ไม่ได้ศึกษานี่ ทุกทาง4อย่างทางจิตวิญญาณก็ไม่หมด ไอ้ทุกข์อันนี้นะแน่นอนแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังจะต้องทุกข์ ปวดเจ็บป่วยพยาธิทุกข์มากินมันก็ทุกข์หรือว่าการจะต้องแสวงหางานมาหาทำให้แก่ตนเอง มันก็เป็นการทุกข์นะ ต้องพยายามแสวงหางานที่เหมาะที่สมแล้วก็ต้องเมื่อย ต้องพักต้องอะไรพวกนี้ ที่มันเป็นความละเอียดละออที่ ผู้ที่มีปฏิภาณปัญญาก็จะรู้ละเอียดละออได้
ไม่เลยจะคุยถามพ่อท่านบอกว่า
จะเอาร้องเพลงอะไรอยากร้องเพลงอะไรก็ช่วยก็ทำได้ก็ทำไปอยากจะร้องเท่าไหร่ก็เอา มีปัญหาอะไรจะออกมาเป็นอัลบั้มส่วนตัวเลยถึงอัลบั้มก็อาจทำให้เลย
ขอเพลงเก่าๆทั้งหมดเลยอะ
เอาเลยโอ้โหร้อยกว่าเพลง
ถ้ายังมีแรงทำก็จะทำไปเรื่อยๆ
เหรอ ไหวไหมล่ะพูดต้องผู้ช่วยงาน
เดี๋ยวต้องดู
เดี๋ยวนี้มันดิจิตอลไม่เท่าไหร่แล้วมัน
คืออย่างเงี้ยครับส่งงานกันทาง คุยออนไลน์ได้หมด
เดี๋ยวนี้มันสะดวกไม่ต้องอาศัยห้อง
แล้วก็ มันก็อยู่ที่ว่าคนทำมัน
มันสุริสายหมดเลยมันไม่มีอะไรรั่วซึมมันไม่เหมือนแต่ก่อนนี่อะไรเสียงเขานี่เสียงเขาอะไรโอ้โหต้องสร้างห้องสร้างหับกันหลายล้านอย่างที่ทำ
อันนี้ก็เลยต้อง เน้นนานๆก็ปิดไว้ทดลอง <laughs> ตอนนี้ก็เลยรื้อพื้นให้
เดี๋ยวนี้สบาย
อันนี้เพื่อนชื่อคุณพรชัยคุณนุชจะมาช่วย
อ๋อเปิดนะ ครับ
หัดทำ sound engineer จากพี่ป๊อกค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าพี่ป๊อกจะไม่ได้อยู่ตลอดใช่ไหมคะ
อันนี้อยู่ดมเดี๋ยวจะคุย ดมผมก็เอาเครื่องภาพพี
อ๋อใคร อะไรก็เป็น engineer เป็น switching ใช่
ห้องนี้มัน body มันข้างนอกมันนั่นหมดแล้วโตหมดแต่ว่าข้างในมันยังใช้ได้อยู่ตัวห้อง
มันซ้อนหลายชั้นทำได้หลายชั้น
มันยังเรียก room อะไรมันได้อยู่ ใช้ก็ถือว่ารื้อพื้นขึ้นมา แล้วก็ ถ้ามันมีเพลงก็ค่อยๆมานัดมาร้องอะไรแต่ผมช่วงไหนก็ร้องอะไรผมอาจจะลงมาบ้างนะเนี่ย
ก่อนหน้านี้ทำเพลงไป2ชุดแล้วก็ให้เป็น
ได้ครับ
ของขวัญสำหรับคนที่บริจาคให้โรงพยาบาลรามาธิบดีก็
อ๋อ
ในรอบ10 ปีตอนที่ทักษิณยังอยู่แล้ว ก็มีเหตุการณ์แบบเผาบ้านเผาเมืองก็เลย คนบริจาคน้อยได้แค่2 ล้าน ได้2 ล้าน10 ปีได้2 ล้าน แต่ตอนนี้บ้านเมืองดีขึ้นก็หวังว่าจะมีคนบริจาคตอนนี้ถ้าทำก็จะให้ศิริราช กับโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่นะ แต่ไม่ใช่เป็นขายนะคะเชิญชวนบริจาค 1,000 บาทขึ้นไปได้อะไร 10,000 บาทขึ้นไปได้อะไร เท่ากับช่วยประชาสัมพันธ์
เอาเลยเต็มที่เอาอย่างไรได้มีปัญหาอะไร
โอเค
แล้วก็จะมี วงประสานเสียง Bangkok Voice เขาก็จะมาทำเพลงพวกนี้ให้มันเป็นลักษณะเพลงประสานเสียงแบบที่ร้องในโบสถ์นะคะ
เอาที่เอาเลย
โดยที่ ไม่มีเครื่องดนตรีแต่ใช้ปากคนเป็นเครื่องดนตรี
ใช่ใช่
อะคาเปลล่า
ใช่
เขาก็ จะมาดูว่าจะเอาคนเข้าไปอยู่ในห้องได้กี่คน ของเขามีทั้งคณะนี่25 คน
25 คนได้ ห้องพอ ควายอ่ะ
ค่ะ
มันมีเป็นสองห้องอันนี้
ร้องควาย
แต่วันนี้เขาทำงานเขาเลยไม่ได้มาด้วยค่ะคุณหมอกิติพรเขาทำมา10 กว่าปีนี่ได้รางวัลต่างประเทศทั้งนั้นเลยแต่เมืองไทยไม่มีใครรู้จัก
เมืองไทยต้องดังลูกทุ่ง ลูกทุ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหดังสนั่นเมืองเลย
ก็ห
ห้องงานเฮียเจ๊ก็ปิดหมดเลยนะตอนนี้ ห้องที่เคยเก่าครับทุ่งใหญ่ๆที่เราเคยไปทำมันก็ปิดหมดแล้ว เป็น
ก็หวังว่าจะสุขภาพดีทำให้เสร็จก่อนที่จะตาย อยากจะขออนุญาตถ่ายรูปกับพ่อท่าน
อ่า
อ้าวเชิญเชิญ
นั่งนั่งนั่ง แต่ผมถ่ายให้
อันน้อง ถ่ายด้วยกันใช่ไหม
เอาเรื่องนึงก็ได้นึงก็ได้ ถ่าย
คนสีแดงเลย
โอเคเชิญ
เดี๋ยว เปลี่ยน รูปภาพให้มันจะ สีขาว
ประคอง เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค ใช่
อ่ะเชิญเลย
พ่อท่านดูแข็งแรงกว่าตอน 70 อีกนะคะ
กราบมา เออเป็นไง
อาตมาว่างั้นนะ
ดูไม่ใช่อายุนี้เลย
มีคนว่างั้นมันไม่น่าจะอายุไหม89จะ 90
ก็เดี๋ยวตอน เชิญตอนเทศนี่ก็โอ้โห
เท่ากับคุณหมอวราเลยใช่ไหมคะ คุณหมอวราเดิน
น่าจะพอๆกันนะ
ของหนังสือของให้มาแจกมาอีก
คุณหมอวราเดินไม่ไหวแล้ว
น่าจะ
ยาแปลนะข้างล่าง
แล้วหูก็ไม่ดี
ก็รุ่นเดียวกันนะหมอราก็แต่งเพลง
ตาก็ไม่ดี
อะไรอีกเล่มหนึ่ง มี12
เอาเอา
ยาหนึ่ง
อะไรแจกหมดอะไร
ของสองนั้นเท่านั้นเอง
ไหน
สองชุดเอง
ของจุด นี่ อันนี้ครับ
ฮะ
อันนี้หมอ
อ้าว แบบมือ
อ่านสวยจังเลย
หาไปอ่าน
มีรวมเนื้อเพลงไหมคะ
อ๋อหนังสือเล่ม
หนังสือเพลง
หนังสือเล่มรวมเพลงไม่มีเหรอ
เมื่อวานนี้มีแต่
แต่ว่ามันอยู่ที่ไหน
ขอรวมเนื้อเพลง
เมื่อวาน
ว่าไม่แน่ใจ
เลย
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอ้
เพลงหายากนะ
บอก
อะไร
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ได้
อันนี้เราคิดอะไร
เงาฟ้าเหรอ
โอเคเดี๋ยว
อ่า
เมื่อวานนี่เห็น
อาป๊อกเดี๋ยวเราหาให้เดี๋ยวหาให้แล้วก็ค่อยฝากอาป๊อกไปเนาะ
ได้เดี๋ยว หา อ่า
เออเดี๋ยวหาให้นะคะ
มีโน้ตด้วยมีโน้ต
มีโน้ต
โอ้ยอดเยี่ยมเลย
มีโน้ตด้วย
เออ
เพลงพ่อท่านที่รวมไว้มีโน้ตมีอะไร
ค่ะ
มีโน้ตมีคอร์ด
มีโน้ตมีคอร์ดด้วย
โอเคเดี๋ยวยังไงไปข้างบน
ขอให้ พ่อท่านสุขภาพดี
ขอบคุณขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ